กราบสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันกับ Panda's Fortune อ่าขอต้อนรับสู่channel นักล่าเกม channel ดีที่จะพาท่านไปล่าเงินรางวัลจากคาสิโนต่างๆนะครับไปดูนะคนคุณสมบัติใหม่ให้ลิ้นพันนิดหน่อยกฎระเบียบเกมภาษาไทยอ่านง่ายกลมกล่อมแน่นอนนะจ๊ะตามภาษาของค่ายนี้เขาอ่าทุนหกร้อยบาทปรับ bet ให้มันสมดุลกันสักหน่อยไปเลยนะครับเกมนี้ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะอยู่ในค่าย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 ไม่ใช่ค่ายค่ายอะไรบ้าบอที่สุดนะค่ายของ ไม่บอกแล้วกันอ่าอยากจะรู้ add มาเลยที่ แอทแปดแปด union นะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกให้นั่นไงแม่โบนัสเข้ามาสามตัวสามเกลอสามโทนเรียบร้อยแล้วนะครับปั่นไม่กี่ที่ไปโอ้โหใบไผ่เยอะแยะมากมาย แปดรอบคุณชนะแปด free spin อ่ามา ไปกันเลยนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นักล่าเกมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการล่าเงินรางวัลจากคาสิโนต่างๆของเราที่นำมาเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับผมเกมไหนดีเกมไหนมาเกมไหนแตกง่ายเกมไหนเหมาะแก่การลงทุนเราจะพาท่านไปรู้จักเกมเกมนั้นกันนะครับไป ยังเหลือกี่รอบ ได้มานิดหน่อยเองอะไรวะ เออ สองรอบสุดท้าย แม่ไม่มาเลยเว้ย ทุนนิดเล็กน้อยๆยัง อ่ะรอบสุดท้ายมันต้องมีอะไรดีสิ มัน <laughs> เออมันไม่มีอะไรดีเลย อะไรของมัน บ้าบอที่สุด โอ้แต่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโหเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้ว แปดร้อยเออมาไม่ขึ้น big win แต่ว่าโอ้ยเกินเกินทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับผมโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกเลยประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจริงๆ อ่ะเกมนี้เหมาะแก่การลงทุนนะจ๊ะ add กันมาคุย เยอะๆนะครับจะได้รู้ว่าเกมนี้อยู่ในค่ายไหนฝากไว้ด้วยละกันนะครับผม อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่ แอทแปดแปด union นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดการล่าเกมใหม่ๆของพวกเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ